กลุ่มโคขุนหนองแหน ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ และทำประโยชน์บนที่ดินของสปก.เนื่องจากได้ดำเนินการตามนโยบายของสปก.จนประสบความสำเร็จในการลดต้นทุน และเพิ่มโอกาสในการแข่งขันด้านการตลาด อีกทั้งยังมีการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนากระบวนการผลิตให้ถูกต้องตามหลักวิชาการจนเป็นที่ยอมรับของตลาด
ตำบลหนองแหน เขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดยโสธรมีพื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นสามพัน ไร่ เป็นพื้นที่สำหรับทำนาข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกข้าว คือ เป็น เอส สาม แล้วก็ เอ็น เสียประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ หรือคิดเป็นพื้นที่ทั้งหมด แปด สิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดยโสธรก็เลยต้อง หาวิธีการให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนพื้นที่ จากการทำนาเป็นปศุสัตว์นะครับ ทีนี้จะมีปัญหาในเรื่องของ ขาดแคลนอาหาร ในช่วงฤดูแล้ง ทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดยโสธรจึงมีโครงการที่สนับสนุนให้เกษตรกร ปลูกหญ้าเนเปียเพื่อ เป็นอาหารสำรองในฤดูแล้งนะครับ
นอกเหนือจากหญ้าเนเปีย เกษตรกรในพื้นที่ยังได้ทดลองปลูกพันธุ์หญ้าชนิดต่างๆ ที่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์
สำหรับหญ้าที่เราปลูกในฟาร์มนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะเน้นตอนนี้อยู่ประมาณสี่สายพันธุ์นะคะสี่สายพันธุ์ก็คือหนึ่งก็จะมีหญ้าเนเปียปากช่องนะคะสองก็จะเป็นหญ้าจักรพรรดินะคะสามก็จะเป็นหญ้าเนเปียแคระนะคะสี่ก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่าค่ะซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะหนึ่งละในด้านผลผลิตยกตัวอย่างเช่นหญ้าแพงโกล่าเนี่ยค่ะหญ้าแพงโกล่าเนี่ย จะเป็นใบฝอยๆเล็กๆนะคะเขาจะมีคุณสมบัติอ่อนนุ่มเกี่ยวแล้วตัดแล้วเราสามารถให้วัวกินได้ทันทีนะคะโดยไม่ไม่ต้องทำการสับนะคะหญ้าเนเปียแคระเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือเขาจะให้ผลผลิตที่ที่สูงมากค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นทรงพุ่มนะคะใบหนานะคะแล้วก็ลำต้นเนี่ยไม่สูงจนเกินไปนะคะให้วัวกินก็สามารถกินได้โดยไม่ต้องสับส่วนหญ้าจักรพรรดินะคะหญ้าจักรพรรดิอันนี้ก็เป็น เป็นพันธุ์ใหม่เหมือนกันค่ะทีนี้หญ้าจักรพรรดิเนี่ยข้อดีของเขาก็คือผลผลิตต่อไร่สูงค่ะลำต้นเขาจะใหญ่นะคะ สูงประมาณเกือบสามเมตรนะคะแล้วที่สำคัญหญ้าจักรพรรดิเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งใบคือคนเลี้ยงวัวเนี่ยถ้าเราปลูกหญ้าเนี่ยเราต้องการใบนะคะต้องการสายพันธุ์ที่มันมีใบเยอะๆ
นอกจากนี้ได้มีการนำความรู้ด้านต่างๆเข้ามาประยุกต์ใช้ การคัดเลือกสายพันธุ์ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ได้วัวที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด
ค่ะสำหรับการเลี้ยงวัวที่กลุ่มโคขุนหนองแหนของเรานะคะ เราจะเลี้ยงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะ สำหรับการเลี้ยง ต้นน้ำก็คือจะเลี้ยงโคแม่พันธุ์ค่ะเพื่อผลิตลูก สายพันธุ์ชาโลเล่ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการมากนะคะ พอเลี้ยงระยะต้นน้ำนะคะก็จะมีมาเลี้ยงกลางน้ำค่ะกลางน้ำนี่ก็คือวัวที่เตรียมพร้อมที่จะขุนก็คือวัวหย่านมค่ะ หลังจากกลางน้ำมาแล้วเราก็ต้องมาเลี้ยงปลายน้ำค่ะ การเลี้ยงปลายน้ำนี่ก็คือเอาวัวที่มีน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปนะคะ เพื่อมาทำการขุนค่ะ การขุนนี่เราขุนคุณภาพนะคะขุนคุณภาพก็เริ่มตั้งแต่คัดคัดสายพันธุ์วัวค่ะที่ดีนะคะต้องเป็นพันธุ์ชาโลเล่นะคะที่นี่เราจะส่งเสริมพันธุ์ชาโลเล่เป็นหลักนะคะ อพอได้น้ำหนักที่สามร้อยห้าสิบกิโลกรัมแล้วเราต้องมาทำการขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนเพื่อเพื่อทำการตอนค่ะ ตอนแล้วก็ฉีดวัคซีนนะคะซึ่งทางสหกรณ์ ผู้รับซื้อวัวของเราจะเป็นคนมาขึ้นทะเบียนให้เราค่ะ
โดยขั้นตอนในการเลี้ยงวัวขุนนั้น คุณบุญญพรได้ให้ข้อมูลกับเราไว้ว่า การเลี้ยงวัวขุนจะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้า อากาศยามเช้าจะทำให้วัวกินอาหารได้ดี อาหารที่ให้จะเริ่มจากอาหารข้น คืออาหารเม็ดสำเร็จรูป ผสมมันสำปะหลังและกากเบียร์ เมื่อให้อาหารเสร็จจะมีการทำความสะอาดคอก และให้อาหารแห้งคือหญ้าหรือฟาง ตามความต้องการของวัว จากนั้นจะเป็นการให้วัวพักผ่อน ซึ่งในการเลี้ยงวัวขุนนั้นจะมีการเรียนรู้หลักสูตรการเลี้ยงวัวขุน หากว่าเกษตรกรท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ผ่านทางสปก.จังหวัดยโสธรได้ค่ะ